เอ็ม จี เตรียมหนาว เมื่อ Toyota Raize เคาะราคาต่ำ อาจส่งเข้ามาขายในเมืองไทย ก่อนจะขึ้นข่าวนี้ต้องบอกไว้เลยว่า มันยังเป็นข่าว rumor หรือข่าวลือกันอยู่ และมันอาจมีความเกี่ยวข้องกับตลาดเมืองไทยส่วนหนึ่ง เพราะอย่าลืมว่าฐานการผลิตโตโยต้าอินโดนีเซีย ก็เป็นหนึ่งในฐานการผลิตของอาเซียน และมักส่งออกรถยนต์มายังตลาดเมืองไทยเสมอ เรื่องของเรื่องก็คือ ช่วงนี้มีแต่ข่าวรถยนต์ที่ชวนทำให้พวกเราประหลาดใจแทบทั้งนั้น ข่าวล่าสุดได้รับรายงานมาว่า กระทรวงมหาดไทยในอินโดนีเซีย อนุมัติเคาะราคาจำหน่าย Toyota Raize และ Daihatsu Rocky รุ่นประกอบในประเทศอินโดนีเซียแล้ว ดูจาก list ราคาเฉพาะของ Toyota Raize ในอินโดนีเซีย ถือว่าถูกมากๆ เพราะราคาท็อปสุดของ Raize อินโดนีเซีย สูงสุดแค่เพียง สองร้อย ล้านรูเปียเท่านั้น หรือประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน บาท ราคา สองร้อย ล้านรูเปียจะเท่ากับรถยนต์รุ่นใดในอินโดนีเซียบ้าง ถ้าเทียบกันก็ได้แก่ Honda Brio รุ่นท็อปในอินโดนีเซีย หรือราคาเริ่มต้นของ Honda Mobilio ในตลาดอินโดนีเซีย ส่วนถ้าเทียบกับ mg zs หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวท็อปในอินโดนีเซียด้วยกัน จะบอกว่า Toyota Raize ตัวท็อป หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบในอินโด ถูกกว่า mg zs เขาเยอะมากเลยนะครับ และการเคาะราคาจำหน่ายที่ต่ำมากขนาดนี้ ทำให้เราไม่แน่ใจว่าทั้ง Toyota Raize และ Daihatsu Rocky เป็นรถยนต์ที่เข้าโครงการ Low Cost Green Car ภาษีอัตราต่ำพิเศษ ที่คล้ายกับ Eco Car ในเมืองไทยหรือไม่ เพราะสเปคที่หลุดมา มันจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร และ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เข้าร่วมโครงการ Low Cost Green Car เพราะราคาจำหน่าย เอส ยู วี ทั้งสองรุ่น ไม่แตกต่างจาก Toyota Calya และ Agya ที่เป็นรถราคาถูกของโครงการที่นั่นเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ภายในเอกสารที่รัฐบาลระบุมานั้น Toyota Raize รุ่นท็อปสเปคอินโดนีเซีย จะติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense มาให้ด้วย แต่ยังไม่เคาะนะครับว่าสเปคอินโดติดชุดระบบอะไรมาให้ หากเป็นสเปค Toyota Raize ในญี่ปุ่น จะติดตั้ง Adaptive Cruise Control กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนป้องกันการเปลี่ยนเลนกระทันหัน เป็นต้น ในตลาดอินโดนีเซียถือว่าเซอร์ไพรส์มากที่ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เพราะเครื่องตัวนี้ให้พละกำลังที่เทียบเคียงได้กับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ไร้ระบบอัดอากาศใดๆ แต่ต้นทุนการพัฒนาเครื่องตัวนี้ไม่ได้สูงมากนัก เพราะเป็นแค่เครื่องพอร์ตเทอร์โบ ไม่ใช่เครื่องยนต์ ดี ไอ Turbo ที่ต้นทุนสูงกว่านั้นเยอะมากเลยครับ เครื่องยนต์ Toyota Raize หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบในญี่ปุ่น จะให้พละกำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดประมาณ สิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งในตลาดอินโดนีเซียก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม เอ็น อาร์ วี อี ให้กำลัง แปดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร และถ้าโรงงานอินโดนีเซียเตรียมขึ้นสายการผลิต Toyota Raize มาถล่มตลาด เอส ยู วี ราคาถูกสักขนาดนี้ มันก็อาจมีแนวโน้มที่ในไทยเนี่ยอาจจะได้ขายตัวนี้ หรือไม่ได้ขายตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วแต่นโยบายของบริษัท Toyota Motor Thailand แต่ถ้าดูแนวโน้มของรถยนต์ตลาดเมืองไทยเนี่ย ที่ผู้คนเริ่มมองหารถยนต์แบบ เอส ยู วี มากขึ้น เพื่อทดแทนตลาดรถยนต์ซีดานที่เริ่มหดตัวลง ก็มีลุ้นว่า Raize ก็อาจนำเข้ามาลองตลาดในไทยก็เป็นไปได้อยู่นะครับ อันที่จริงการเกิดขึ้นมาของ Toyota Raize ที่แท้จริง คือการพัฒนา เอส ยู วี ขนาดเล็กที่มีความยาวตัวถังไม่เกิน สี่ เมตร เน้นทำตลาดเจาะกลุ่ม เอส ยู วี ราคาประหยัด ราคาถูก ที่เน้นความคุ้มค่าทุกตารางนิ้ว ห้องโดยสารกว้างขวาง และมีอรรถประโยชน์ใช้สอยมากกว่าเน้นความหรูหรา หรือสมรรถนะดีแบบสะใจ โดยมีไดฮัตสุเป็นแม่งานในการพัฒนา เนื่องจากไดฮัตสุเป็นบริษัทรถยนต์ในเครือโตโยต้าที่เชี่ยวชาญมากในการพัฒนารถยนต์นั่งขนาดเล็กที่มีคุณภาพสูง ภายใต้ต้นทุนการพัฒนาที่ต่ำกว่าโตโยต้า ราคาจำหน่าย Toyota Raize ในญี่ปุ่นจะเทียบเท่า Honda Jazz เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร และเครื่องยนต์ อี เอช อี วี เกรดรองท็อป ถ้าเทียบด้วยกันระหว่างแบรนด์โตโยต้าด้วยกัน ราคาจะเทียบเท่ากับ Yaris เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ของที่นั่น ไม่มีการอัพราคาให้แพงเวอร์กว่า B Segment Hatchback ในตลาดญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะครับ และเมื่อดูโครงสร้างราคาจำหน่ายในอินโดนีเซีย ก็จะถูกกว่า Yaris ห้า ประตู หนึ่งจุดห้า ลิตร พอประมาณเลย เพราะมันไม่ได้เข้าโครงการ Low Cost Green Car นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าหากจะจำหน่ายในไทยจริง คิดว่าราคาที่เหมาะสมที่สุดของ Toyota Raize ตัวท็อป ไม่ควรจะเกิน เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หรือแพงกว่า Yaris ห้า ประตู หนึ่งจุดสอง ลิตรในไทยแค่ ห้าหมื่น บาท ก็นับว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเอามามากเลยครับ เพราะอย่าลืมว่า Yaris หนึ่งจุดสอง ลิตรบ้านเรานั้นเข้าโครงการ Eco Car ก็คือภาษีสรรพสามิตก็จะต่ำกว่านั้น ส่วน Toyota Raize เนี่ยถ้านำเข้าอินโดก็จะเสียภาษีอัตรารถยนต์นั่งปกติที่แพงกว่า Eco Car นั่นเอง เพราะเหตุผลแรกก็คือ Toyota Raize ไม่ได้วางเป็นรถ บี เอส ยู วี ที่มีความโดดเด่นหรูหราอะไรมากนัก มันเป็นแค่ เอส ยู วี ขนาดเล็กที่เน้นความคุ้มค่าในทุกจุด และมีคุณสมบัติครบครันรอบด้านระดับกลางๆ ที่บวกกับความไว้เนื้อเชื่อใจด้านคุณภาพของแบรนด์ เปิดตัวในช่วงจังหวะที่มีแต่ เอส ยู วี ราคาค่อนข้างแพงมาจำหน่ายกันเยอะในญี่ปุ่น มันทำให้ Toyota Raize ขายดีมากๆในญี่ปุ่นถึงเดือนละ เก้าพัน คันโดยเฉลี่ย ถ้าหาก Toyota Raize กล้าตั้งราคาตัวท็อป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็น่าจะขายยากกว่าเดิมพอสมควร แม้ว่าแปะตรา Toyota ก็ตาม เพราะขนาดตัวถังรถที่เล็กกว่า mg zs ออกมามาราวกับพ่อลูกกันเลย และความหรูหราของภายในห้องโดยสารอยู่ในระดับรถใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ดีเด่นอะไรมากนัก ส่วนความโดดเด่นของรถคันนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดต้องตั้งราคาเฉียด แปดแสน ได้ขนาดนั้น และการยอมรับของ mg zs ในตอนนี้ก็ถือว่าหลายคนไม่ติดใจอะไรมากนัก แต่ถ้าเทียบกันแน่นอนว่ารถโตโยต้าก็ต้องเชื่อมั่นในคุณภาพระยะยาวและความทนทานทุกอย่างดีกว่า เอ็ม จี เยอะแน่นอนละฮะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า Toyota Motor Thailand จะพิจารณาอย่างไรกับ Raize คันนี้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ